I have these lucid dreams where I can't move a
'Cause I'm lost in the way.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องสีนวล กำลังจะออกเดินทางไปเชียงตุงนะคะ ก็เลยแบบว่าก่อนจะไปก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังก่อนนะคะ คือก่อนที่แบบตกลงกันไว้อะคนที่จะไปอะคือ น้องสีนวลกับน้องเหล่าเงิน แล้วก็พี่พองแก้วนะคะ แล้วก็พี่พองทิพย์นะคะ แต่ว่ามาถึงเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็พี่พองแก้วพี่พองทิพย์อะไม่ไปแล้ว แล้วก็พี่พองแก้วอะกะว่าจะไปอยู่เออนั่นแหละ แล้วก็ <coughs> ตอนนี้พี่พองแก้วไม่ไปแล้วเออเราจะไปกันสามคนนี่คะแล้วน้องมนเหลาก็แบบ อืม เสนอตัวไปด้วยค่ะ น้องมนเหลาก็จะไป ทีนี้พอน้องไป น้องมนเหลาก็ไป น้องเหลาเงินก็ไปนะคะ เออ พี่พองแก้วกับพี่พองทิพย์ที่ตัดออกเลยเขาไม่ไปแล้ว แต่ว่าเราอะน้องสีนวลเขากลุ่มน้องสีนวลมีสี่คนใช่ไหมคะ นั่นก็คือขาดน้องจันคำไปหนึ่งคนนะคะ ก็เลยแบบว่า เออ เดี๋ยวพี่พองแก้วไม่ไปละ เดี๋ยวจะชวนน้องจันคำไปดีกว่า ก็เลยแบบตอนตอนเมื่อวานนี้ตอนประมาณ สองสามทุ่มนี่แหละค่ะที่โทรไปหาน้องจันคำเออพี่พองแก้วไม่ไปว่ะเออแบบแล้วเธอจะไปไหมอะไรอย่างเงี้ยไปสิไปสิเอออย่างเงี้ยเพราะนางอยากไปมากนะคะ น้องจันคำนี่รู้ว่าพี่พองเอ่ออะไรนะน้องสีนวลไป น้องเหลาเงินไป แล้วก็น้องมนเหลาไปสี่คนนะคะ แต่ว่าซึ่ง น้องมนเหลากับน้องเหลาเงิน ไม่รู้ว่าน้องจันคำจะไปนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เลยแบบ จะต้องแบบคักนิดหน่อยอาจจะแบบสะพงสะพายกันนิดหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าน้องเหลาเงินกับน้องมนเหลาจะจะเป็นยังไงนะคะ ถ้ารู้ว่าน้องจันคำจะไปด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อวานตอนกลางคืนนี้เราก็แบบตกลงว่าเฮ้ยเธออย่าบอกเออเขาสองคนนะว่าแบบเธอไปอะเอออะไรอย่างเงี้ยว่าไว้ไว้ไปเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปนะคะเพิ่งโทรหาเขาตอนเมื่อวานกลางคืนนี่เองก็เลยแบบเออได้ไปด้วยกันทั้งสี่คนนะพวก พวกเออแบบพวกเราพวกเราเพิ่งสั่งเสื้อผ้ามาเหมือนกันนะเอออะไรอย่างเงี้ยคือพวกหนูอะสั่งเสื้อผ้ามาเหมือนกันนะคะ เสื้อผ้าแบบกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออคุยไปในกลุ่มเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พูดกับน้องเหลาเงินกับน้องมนเหลาเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็แบบเออไปก็ใส่เสื้อผ้าที่เราใส่เสื้อที่เราสั่งมาเหมือนกันแหละเออเราใส่เสื้อนั้นไปเที่ยวกันเนาะเออ แล้วน้องก็แบบแกล้งๆไปอำๆไปโอ้ยเสียดายน้องจันคำไม่ได้ไปด้วยอ่ะ อุตส่าห์สั่งเสื้อผ้ามาแบบตั้งสี่คนเออแต่ว่านางไม่ได้ไปด้วยอะเสียดายจังน้องมนเหลาว่าอืมใช่แหละอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งที่จริงอะน้องรู้ว่าน้องจันคำจะได้ไปนะคะ ก็เลยแบบแกล้งอำไปนิดๆแล้วเราก็แบบ เดี๋ยวน้องก็จะลงไปนะคะ ลงไปบ้านป้าน้องเหลาเงินเขานะคะ ลงไปนั่งรถนะคะ ก็แบบตอนนั้นก็จะแบบคึกคักนิดหน่อยว่าเอ้ย เวลาถ้าเขารู้ว่าน้องจันคำไปนี่แบบจะยังไงกันนะทุกคน ถ้าใครอยากรู้ก็ไปชมกันเลยค่ะ นะคะ ตอนนี้คือมาเรียกน้องจันคำแล้วนะคะ ถึงเวลาที่แบบว่าอะไรคึกคักจริง ๆ เลย อันนี้คือมีคนมีอันนี้คือกล่องโฟมจะเอาไปซื้อเนื้อกลับมานะคะ แล้วก็คนฝากเนื้อเยอะแยะฮะ
เขาหนวดเกลือมาหรอ เขาหนวดเกลือมา
เขาต้นก็คือเขาโนดนะกับมึงย่างอ่ะ
มือนี้นี่ยา มือช้ามามือสีหมูหรอกะ
เอามาหมื่นหาได้ยังก็เหลือก็ต้องมาส่งอืม
เออกับมือหาเนอะ
เออ มีคนฝากซื้อเนื้อเยอะแยะ
เอาอันนี้เนอะ เอาอัน อันเนอล้อมันเลยน่ะเนาะ
เออมันก็เหมือนสามเจียนนี่สังบ้านเนื้อสังนั่นนะเออ
เออสามจันเท่านั้นน่ะอย่าปีเนื้อได้เตะเตะกับใจเนอะเนื้อน้ำมันถึงเสียงกับใจเนอะเออ
อืม โอเค
เนื้อน้ำมัน
ไป
มือช้ามือสีหมูมือกระถามเตะเจ้าเนี่ยมือสี
เออ
ไปโน่นเถอะสิเจ้าจะได้หมูมือสาม
ฮะ กะเจ้งตุง กะการ เนี่ยทุกคน เออ นี่นะคะก็เลยแบบมีคนฝากเนื้อตั้งแต่จากบ้านน้องสีนนลงมานี่มีคนฝากเนื้อเยอะแยะเลย คือว่าเนื้อหมูในเมืองยางมันมีน้อยแต่ว่ามันแพงก็เลยซื้อที่เชียงตุงเนี่ยก็ให้เขาแบบนวดเกลือแล้วก็ใส่กล่องโฟมนี้มานะคะอันนี้คือกล่องนี้เอาจากบ้านไปนะคะทุกคน
ไปเมื่อเหลาเมื่อเหลาพูดเลย
น้องหลอมกันมาแล้วนะคะเราดูเสื้อนี้
บอกว่าเสีย
เสื้อที่สั่งคู่กันมาเลยแต่ว่ามีอีกมีอีกตัวนึงใช่ไหมเราจะได้ไปใส่แบบคู่กันทั้งหมดเลย
เมื่อใส่สีสังอะ
ยังไม่รู้เหมือนกันไปไปถึงนุ่นค่อยแบบ
มีมีผืนเดียวเลย
มันมีสีสังอะ
สีสวม
ส่วนนี้นูสีเขียวส่วนนี้นูสีเขียวอ่อนนั่นก็
เออ อ่อนๆด้วยนะ
มีสีของมา
จะที่เรียกเปลี่ยนทางงู <laughs> อีนี่
เมื่อเหลามันเป็นสีสังอะ
เมื่อเราไปสีของนะของเข้มนะของเครือ นี่นะคะตอนนี้คือน้องมันเหล่ายังไม่รู้ว่าน้องจะคำไป พี่ของแก้วไม่ไปแต่ว่าน้องจะคำไป
อะไร
อืมมันที่เมื่อไหร่หัว
เรื่องหู
ผมก็ไม่รู้เลยไม่ไม่
<laughs> มีแค่เราสองคนที่รู้ว่าน้องจะคำจะไปตอนนี้คือแบบต้องรอสะพายน้องมันเหลา
ไม่มีใครรู้อะ
ไม่ตอนแรกค่ะแล้วในสตอรี่ว่าเจอกันเนี่ยคิดว่า
เออเกิดอะไรอะวะเฮ้ยอันก็เลยมันรู้มาใช่
เฮ้ย มันเมื่อดีวะ มันเลิกเมื่อวะอีกอะ
ก็เลยมันรู้มาใช่เกิดอะไรอะ
<laughs> อย่าหัว นี่นะคะเป็นสาวๆไปทั้งนั้นเลยตอนนี้คือแบบเดี๋ยวก็จะไปรับน้องมนเหลานะคะแล้วก็ไปกันค่ะเอออันนี้แบบไปครบทีมที่รู้ รู้ใจรู้ทั้งตูดทั้งงามมาแหละ
ทางไทยถึงไป
อยู่ทั้งถุงทั้งใส่เลย
นี่ เออเรื่องพุงทั้งไส้นั่นแหละ โอเค ไว้แบบไป ไว้ไปดูรับน้องมนเหลานี่คือแบบว่ากำลังจะไปรับใคร
ตอน น้องมนหลาว
เอ้ยสะโพกสะพายแน่ๆเลยรอดูนะทุกคนแบบไปดูกันว่าน้องมนเหลาจะยังไงบ้างนะคะ
มือกับรถกระจอยสังอันนั้นถอยใส่ว่าอย่างนั้น
มันแบบว่า นี่นะคะทุกคนใกล้ถึงบ้านน้องมันเหลาแล้วเราจะเข้าแอบๆหน่อยนะ แอบๆหน่อยมันบอกฮูว่าจะเข้ามือถามว่าพี่ฟองเกี่ยวมืออะ
แบบ ยืมยืมตายกัน
วันนี้มาใกล้ว่าที่ไหนมาหับมันเหลาอีก
หน้าใหม่สีขาวแดงแต่ว่า
นี่นะคะทุกคน นี่ ผมเมื่อก่อนกระเป๋าอ่ะเป็นหัวอีกเกาลูก นี่นะคะ มาละมาละ
อะไรจ้ะ กูอีเมลกับก้าวผมบอกว่าให้เร็วอีกมันเหรอ ตอบไม่ได้นะ อะไรจ้ะ
นี่อะไรอีกจะเข้า
ตอบไม่ได้กัน เราคู่ใส่คนนั้นเออมึงป้าเป็นตาดีมากเนาะนี่นะ
นี่อะไรอีกจะเข้า ทุกคนในที่สุด น้ำมันเอา นี่
อะไร
แอ
สวัสดีค่ะ
สี่สาวสวัสดีค่ะ
จะเอ๋
ครบเลย แก๊งนางฟ้าสี่คน <laughs> อันนี้คือใส่แม็กเดี๋ยวมันจะมีด่านนะทุกคนแบบว่าป้องกันไว้ดีกว่า
ตัวเองหลอกเขาทำไม เขาไม่รักตัวเองอยากหลอก
ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะเนี่ย
ค่ะ
นะคะตอนนี้คือเราก็แบบถ้า ใกล้จะถึงเมืองขักแล้วนะคะ ระหว่างทางเมืองยาง ไปเมืองขักนะคะ เมื่อวานนี้คือฝนตกหนักมาก อืมพอเขาจกไปสมมติอะไรเนาะ นี่มันว่าที่นี่ใช่พี่ใจ
อืมน้ำหวยมันที่ลงตรงนี้เอง
เออ อันนี้มันแบบจะมีน้ำภูเขา ผ่านลงมานะคะ แต่นี้ดูเหมือนเขาจะแบบ อืม
เขาไทยออก
เจอเขาไทยออกแล้วเนี่ย ว่าหนาเลยนี่เนี่ย
โอ้ยสร้อย
อืม
ไม่สวยขาใส่ที่นี่ไทยก็ได้
ไส้เนาะ
ว่าถึงการตั้งที่ผู้เรื่องใส่เขาเลย
ยังต้องเดินทำป้อนกันจ้ะ น่าจะดีวะ
ตอนนี้ที่ดีอย่างที่กำมีต้องทำป้อม
อืม
น้ำหวยลงมาที่นี่
นี่นะ คือน้ำภูเขามันจะไหลลงมานะคะถ้าฝนตกหนักก็ดูเนาะเขา ไปเชียงตุงแต่ละครั้งนะคะ ถนนอ่ะอาจจะเป็นถนนเส้นเดียวกันแต่ว่าความแตกต่างของถนนมันมันก็จะแตกต่างกันนะ นี่ก็จะเป็นน้ำภูเขาแต่ถ้าฝนตกหนักนี่คือไปไม่ได้เลยนะคะเนี่ย ภูเขาสวยมาก ถนนมันไม่ค่อยดีนะทุกคนกล้องมันอาจจะสั่นนิดหน่อยไว้นิดหน่อยนะคะ ถึงเมืองคักแล้วนะคะ
กูบอกเลยเปิ้ลเบียงแล้วเปิ้ลขี่คิมเมอร์นี่นะ อ้าวมึง
เป็นขนอีกแล้วเหรอ
เป็นคน ก็ข่าอะไร
กำไทยอะค่าอะไร
ไม่ใช่
อืม
<laughs> ตอนนี้สาวๆเรามาได้มาถึงที่ยี่สิบเจ็ดหลักนะคะรู้ไหม น้องจันคำกับน้องมะเหลาเมารถแต่ว่าน้องจันคำน่าจะหนักนะคะ สวัสดีเกียนตามอีกนะ โอ้ยน้ำหลวยน้ำหลวยฝนตก ฝนตกหนักน้ำแบบตอนนี้คือสาวๆเนี่ย คนเมารถก็มีนะคะนี่
กูบอกเลย
อันนี้เราคือที่ไหนวะนี่ไหน
อย่างตะตะปิ้งเนี่ยตะปึ้งตะปึ้ง
ตะปิง ตะปิง นี่นะคะหมู่บ้านตะปิง จะมีหมู่บ้านข้างหน้านี่นะคะ จากที่นี่ไปอีกไม่ไม่ไม่ค่อยนานนะคะเราจะถึงเชียงตุงแล้ว เราถึงที่ไหนแล้ว
บ้านกวาง
จะไปไหนไปหาใคร
ไปหาพี่บัวพอง
ใช่ทุกคนไปบ้านกวางก็ต้องไปหาพี่โบพองนะทุกคน
ใช่
นี่อันนี้คือคนเมารถนะคะนอกจากคำคือเมารถเมาหนักมากนะคะ ตอนนี้กำลังเข้าหมู่บ้านบ้านกวางนะทุกคนนี่ค่ะ
ยิ้มยิ้มเลย
จะไปหาพี่บัวพองนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะคะคือไม่ได้นัดนะคะแต่ว่าอันนี้คือ ไม่คิดว่าจะได้มามามาในหมู่บ้านนะคะคือไม่ได้ไม่ได้นัดล่วงหน้านะคะไม่รู้ว่าพี่บัวพองจะอยู่หรือเปล่า ลุ่มขอนี่
อืมเยอะ
สำลักสั่งเขานั่นแหละลักเหลียบอ่ะ
ก้าบนมีไฟปัตตานี
จ้า
นี่เป็นอะไรอ่ะที่ไหนไม่บอก ผมใจแบบไปจอบไปจนหัวทนจุดจักเอาแบบ
เราจะเข้าซอยหมู่บ้านอ๋อไม่ใช่เข้าซอยบ้านพี่บัวพองนะจะแคบๆนิดหน่อยทุกคน นี่นะคะ
นู่นอ่ะนะต้นมาตั้งไงเมมบอกต้อง
อุ้ยอุ้ย
มาทำไม่ซ้ำตอนนั้นมา
นี่นะคะ
ต้องอยู่
ยูทูบเบอร์มือมือใหม่เชียงตุงนะคะชื่อจีสาระจีซองนะ
บัวพองเชียงตุง
บัวพองน้องบัวพองเชียงตุงนะคะ หรือบัวฟองบ้านกวางนะคะ
เออน่าจะบัวพองบ้านกวางครับผม
นี่ เออนี่แหละค่ะทุกคนคือลืมชื่อ YouTube นะคะ ตอนนี้คือจะบุกถึงบ้านเลยค่ะไม่รู้ว่าพี่บัวพองอยู่หรือเปล่านะคะ นี่บ้านเขาจะอยู่ข้างในนี่นะคะซอยลึกนิดหน่อยนะคะถ้าให้น้องเสือมาคนเดียวนี่หลงแน่ๆเลย นี่ คือทางมันแคบนะคะ นี่นะคะ
เออเป็นอย่างเป็นกิโล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใครเนี่ย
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 น้องบัวพองบ้านกวางเชียงตุงนะคะ
ไม่ เออ นี่แหละทุกคน
มาถึงเชียงตุงแล้ว
ใครนะ ใครนะ
ใช่มาถึงเชียงตุงก็แบบอันนี้คือไม่ไม่ได้นัดล่วงหน้านะคะคือว่าเราบุกมาเฉยๆเนี่ย
ค่ะ
บุกมาเฉย
เออบุกมาเฉยๆ
บุกมาเฉยๆเลย
แล้วก็
บุกมาเฉยๆแล้วก็แบบ
แล้วก็กินเฉยๆไม่ขอ
อันนี้คือเราไม่ใช่แขกเนี่ยเราทำตัวเหมือนเจ้าของบ้านเลยเพราะบ้านนี้เราแบบชินมากเออเนี่ยทุกคน นี่ก็เป็นยูทูบเบอร์มือมือใหม่นะคะเชียงตุงแต่ตอนนี้ก็แบบโอ้ยมีมีคนติดตามเยอะแล้วนะคะเนี่ย
ใช่
นี่ สวยมาก เมื่อแก๊งนางฟ้ามารวมตัวกันก็จะแบบคึกคักประมาณนี้นะคะ
แกงจี้จุก
น้องเหล่าเงินเมารถนอกจากคำก็เมารถนะคะนอกจากคำที่แบบดักเลยดูสิแบบว่ากินน้ำนะคะเนี่ยชวนแก้วนิดนึงนิดนึงนิดนึงเอง
แต่น้อง น้ำส้ม
คนเมารถอันนี้คือยังไหวแต่ว่าน้องจากคำนี้ดูดูจากท่าทางแล้วก็แบบยิ้มหน่อยสิ พี่พี เอฟ ซี เขาแบบเป็นกำลังใจให้อยู่นะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เย็นสบาย ดูเหมือนฝนจะตก
เออเนาะ มันพอตกอุตสา
นะ
เออกินนะ
กินเออกำแน่พี่
ทุกคนมาบ้านเพียวฟองเพียวฟองแบบเลี้ยงข้าวกับข้าวพื้นนะคะ
เด็กข้าวกับข้าวพื้น
เผ็ดมาก นอกจากคำคือเมารถนะทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องจันคำหน่อยนะคะ
สู้สู้
เนี่ย
สู้ๆตื่นตัน
เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้อยู่นะคะ น้องเสียงก็แบบได้มาถึงเชียงตุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ไปถึงที่พักเลยนะคะเดี๋ยวก็จะเข้าไปในเวียงนะคะถ้าใครอยากรู้ว่าน้องสีนวลจะไปพักที่ไหนอะไรยังไงจะพักที่เดิมหรือเปล่านะคะ รอติดตามชมคลิปหน้านะคะงั้นคลิปนี้น้องสีนวลขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ